ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับช่อง ทำไปเรื่อยครับอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา <coughs> แนะนำวิธีการทำง่ามหนังสติ๊กเขาควายแบบง่ายๆนะครับ มือใหม่ก็ทำได้นะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะมี เลื่อยนะครับ มีดสิ่ว ตะไบนะครับ แล้วก็ลิ่ม สำหรับขยายง่ามนะครับ เทียน สำหรับลน ขาง่ามนะครับ เราต้องใช้ความร้อนนะครับ แล้วก็ ไม้บรรทัด ปากกานะครับ อันนี้เป็นวิธีการ ง่ายๆนะครับ ในแบบฉบับของผมนะครับ เอาเฉพาะอุปกรณ์ที่เรามีนะครับ เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ที่อยากแนะนำหลายๆท่านถามผมเข้ามาว่าทำง่ามเขาควายยังไงนะครับ อันนี้เป็นการทำแบบพื้นฐานนะครับ เพื่อนๆสามารถสามารถเอาไปต่อยอดได้ อาจจะทำไปให้มันพลิกแพลงมากกว่านี้สวยกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่คือเป็นเป็นการแนะนำวิธีการหนึ่งนะครับ ก็ลอง รับชมดูนะครับ ผมจะอธิบายเป็นขั้นๆตอนไปนะครับ ครับ ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยเรื่อง การเลือกเขาก่อนนะครับ เพราะว่ามันสำคัญนะครับ การเลือกเขาเนี่ยเราเราพยายามเลือกอันที่ตรงนะครับ อันที่ตรงแล้วก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป พอดีกับมือเรานะครับ เขาควายเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับ มันจะมีแบบกลวงแบบนี้กับแบบตันๆแบบนี้ ถามว่าอันไหนทำยากกว่ากัน อันตันทำยากกว่านะครับ เพราะว่าเวลาเราง้างเนี่ย เราต้องใช้ ความร้อนเยอะๆ มันถึงจะง้างง่าย แต่ <coughs> แต่ไอ เขาแบบนี้นะครับ มันจะง่ายกว่า ผมแนะนำว่า มือใหม่ควรจะใช้เขาแบบนี้มากกว่านะครับ ถามอีกครั้งหนึ่งว่าไปซื้อที่ไหน เดี๋ยวถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ ก็คอมเมนต์ มาเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับพ่อค้าเขาควาย เวลาเราเรียกซื้อเนี่ยเราต้องดูพ่อค้าด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีก็มีโจรนะครับ สำคัญที่สุดคืออย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ ซื้อ ซื้อกับคนที่ไว้ใจได้กับกลุ่มที่ไว้ใจได้นะครับ เพราะผมเองก็เคยเจอมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องดูให้ดีนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเราได้เขามาแล้วนะครับ ที่เราถูกใจละ โอเคครับ ตัดปลายเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนะครับ วัดลงมาสัก แล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้าชอบ ถ้าชอบง่ามลึกก็เอาเยอะหน่อย ถ้าไม่ชอบลึก ก็ ลดลงมา ผมผมเอาประมาณเจ็ดเซนนะครับ เจ็ดเซน เราจะผ่ากลาง นะครับ พยายามผ่า พยายามผ่าให้ตรงที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปง้างเนี่ย ถ้าเราผ่าไม่ตรง ไม่ได้ศูนย์นะครับ มันจะเอียงไป ไม่ซ้ายก็ขวา เราจะมาดัดยากนะครับ เราต้องดูด้วย ครับ ตอนนี้เราก็ผ่าเรียบร้อยนะครับ แต่ยังง้างไม่ได้นะครับ เพราะว่า เห็นไหมครับ ช่วงนี้มันจะหนา เดี๋ยวเวลาเราง้างเสร็จเราจะแต่งยาก สมมุติว่าเราไม่มีไฟเบอร์นะครับ เราต้องแต่งตอนนี้เลย ครับ สมมติว่าผมไม่มีไฟเบอร์นะครับ ผมมีแต่มีด เอามีดแต่งก็ได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็แต่งเรียบร้อยนะครับ ดูดีนะฮะ ต่อไปก็จะไปง้างนะครับครับ ต่อไปเราก็จะมาง้างเขานะครับ เราจะง้างตรงส่วนนี้ก่อนนะครับ ครับ ลนมาสักระยะนะครับ ลนมาสักระยะเราลองจะมาเราจะมาลองง้างดูนะครับ ครับเริ่มเริ่มเข้าได้แล้วนะครับ ถ้ามันยังฝืนอยู่ก็อย่าอย่าเพิ่งไป ตอกเข้าลึกนะครับ มันจะฉีกนะครับ เราต้องให้ความร้อนอีกเรื่อยๆครับ ค่อยๆตอกไปทีละนิดทีละนิดใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบ ครับพอลนมาสักระยะนะครับตอกลงเรื่อยๆก็มันก็จะติดนะครับ นี่แหละครับ เราก็ดึงออก เปลี่ยน นะครับเปลี่ยนขนาดของลิ่ม แนะนำไว้เลยนะครับว่าหาลิ่มหลายๆตัวสำรองไว้นะครับ เพราะเราจะ ใส่ลงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ขนาดที่เราต้องการนะครับสมมติกว้างเจ็ดเซนเราก็ ต้องหาลิ่ม มาช่วยเสริมเรื่อยๆนะครับอ่า สมมติว่า เราโอเคแล้วนะครับ คิดว่าทรงได้ ความกว้างของง่าม ความกว้างของง่ามได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็ จุ่มน้ำเลยครับ ยังไม่ต้องเอาลิ่มออกนะครับ จุ่มไว้สักพักหนึ่ง ให้มันเย็นนะครับ เขาที่มันอ่อนก็จะแข็งตัวนะครับ ค่อยเอาออก จุ่มไว้สักพักก่อนนะครับ โอเคครับ เอาออกเลยตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้ แห้งเรียบร้อยต่อไปก็ จะเป็นขั้นตอนบากหัวนะครับ บากหัวสำหรับมัดยางนะครับ อันนี้เราจะเอาไว้ใส่ยางไทยนะครับ บากเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็แต่ง เราจะใช้ลูกหมู จี แอล ก็ได้นะครับ ตรงรอยบากเนี่ยเราจะให้มันมีหัวตรงนี้ แต่ถ้าใครไม่มีจะใช้มีดก็ได้ แต่ผมจะใช้สิวนะครับ ครับ ต่อไปก็ถ้ามีใครใครมีลูกหมูจะใช้ลูกหมูแต่งก็ได้ ถ้าไม่มีก็ใช้ตะไบก็ได้นะครับ หรือกระดาษทรายก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ ที่เราที่เรามีอยู่นะครับ สมมติว่าผมมีแต่ตะไบก็ผมจะใช้ตะไบนะครับ แต่งตรงนี้ก่อนโอเคครับ เราแต่งในส่วนของขาง่ามเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาแต่งผิวนะครับ เป็นอันดับสุดท้ายละครับ ต่อไปเราก็จะมาแต่งผิวนะครับ อันนี้ผมใช้ใบกบเก่านะครับ ถ้าไม่มีก็อาจจะใช้ตะไบก็ได้ หรือว่าเศษแก้วก็ได้ระวังมือด้วยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับ ใครก็ทำได้นะครับ ขั้นต่อไปก็จะมัดยางนะครับแล้วลองยิงดู อ่า ก่อนจะไปเดี๋ยว มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ต้องบอก ในการใช้ความร้อนนะครับ ตรงส่วนนี้ ถ้าเป็นเขาตันนะครับ มันจะง้างยากหน่อย เราต้องเผานานๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเขา ที่มัน มีรูนะครับ มันเลยง่ายนะครับ เพราะมันบาง เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็น เขาที่มันตันเยอะๆ มันจะง้างยากนะครับ ใช้เวลามากหน่อย เราต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบ โอเค ไปมัดยางกันครับ เราก็จะไปทดสอบยิงดูนะครับ ครับ ก็ทดสอบยิงเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ ส่วนท่านใด มีปัญหาสงสัยอะไรตรงไหนนะครับ พิมพ์ไว้ใน คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ